อยากให้แฟนรักแฟนหลงลองทำสิ่งนี้ดูนะคะ คุณรู้ไหมว่าธุรกิจกับชีวิตคู่บางครั้งไปด้วยกัน หลายๆคนเนี่ยทะเลาะกับแฟนจนไม่มีแรงจะออกไปทำงาน บางคนทะเลาะกับแฟนจนทำธุรกิจต่อไม่ได้เลย ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ ลองเช็คตัวเองนิดนึงค่ะว่าคุณทำสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า คือการจับผิด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มจับผิดการทะเลาะวิวาทจะเริ่มมา และเมื่อคุณมองหาคุณจะมองเห็นซะด้วยค่ะ เมื่อคุณเอาสายตาไปโฟกัสเรื่องราวแย่ๆของคนคนหนึ่งเขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณ เขาก็โฟกัสเรื่องแย่ ทีนี้กลายเป็นมวยชกกันละ ชกเท่าไหร่ก็ไม่จบค่ะ เพราะก็ต่างคนก็ต่างแต่พูดเรื่องราวแย่ๆขึ้นมา แบบนี้คุณยิ่งทะเลาะวิวาทแล้วมีโอกาสเลิกราธุรกิจก็จะพังด้วย วิธีการนะคะ เราจะไม่จับผิดค่ะ แต่เราจะจับถูกค่ะ ด้วยการรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจ เขาซื้อน้ำมาให้เราที่เราชอบ ขอบคุณมากนะคะ ทำไมน่ารักจังเลย เขาฉีดน้ำหอมหอม อืม ที่รักนี่หอมจังเลยนะ มองเห็นข้อดีเยอะๆ ชมเขา โอ้โห ตั้งแต่วันแรกเป็นต้นมาเธอก็ยังดีน่ารักเสมอ คนเรานะคะ มีดีไม่ดีแบบปนกันไป คนเรามีข้อดีข้อเสียเหมือนกันทุกคน ถ้าเราขยายข้อดีเขา เมื่อคุณมองหาข้อดีเขามากๆ ข้อดีเขาจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนี้พูดจาน่ารักจังเลยนะ ทำไมเดี๋ยวนี้ดูแลแฟนดีจังเลย ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นสภาวะผู้นำได้แบบ น่าทึ่งมากเลย เดี๋ยวนี้ลูกน้องรักมากขึ้นนะเนี่ย พอคุณเริ่มพูดสิ่งนี้ไปเรื่อยๆค่ะ การงานและธุรกิจของคุณความรักของคุณจะเริ่มแนบแน่นขึ้น และอย่าพูดอย่างเดียวนะคะ สัมผัสด้วยค่ะ กอดด้วย หอมด้วย มีเวลาอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ ใช้เวลาช่วงหนึ่งที่จะมีความสัมพันธ์กัน จับมือกัน พิงกัน อกเอวกัน เพื่อให้ความรักนั้นยังอยู่กับความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ อย่าตีตัวออกห่าง อย่าหันหลังให้กัน อ่า เดินไปไหนจับมือกันบ้าง หอมแก้มกันบ้าง บอกรักกันบ่อยๆบ้าง ขอบคุณด้วย ใช้ความสัมพันธ์ด้วย บอกรักด้วย แบบนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้น รวมถึงธุรกิจของคุณก็จะยอดเยี่ยมด้วย เพราะคุณจะส่งพลังงานความรักนี้ ให้มันฟุ้งไปในบริษัทของคุณเลยค่ะ แล้วคนรอบข้างเขาเห็น เขาก็อยากจะเป็นด้วย แล้วเวลาคุณชมแฟน ชมให้คนอื่นได้ยินด้วยนะ อันนี้ยิ่งดีเลยค่ะ แต่ถ้าเขามีข้อเสียเนี่ยนะคะ อาจจะพูดเบาๆที่รักเขารักที่รักนะ แต่ถ้าที่รักมีอันนี้ปรับนี้นิดนึงที่รักจะน่ารักน่ารัก แบบนี้ก็เยี่ยมเลย แต่เวลาจะติเขาเนี่ยต้องไปคุยกันแค่สองคนนะคะ อย่าไปติเขาต่อหน้าทานและกำนันแบบนี้ไม่ work แน่นอนนะคะ หวังว่าพวกเราทุกคนจะเอาคลิปนี้ไปปรับปรุงชีวิตตัวเองไปเสริมสร้างความรักและธุรกิจของเรานะคะ เพราะครูรู้ว่าผลสุดท้ายเราก็รักกันนะคะสำหรับใครที่เรียนรู้กับครูแล้วอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตในเรื่องของความรักการเงินการทอง รวมถึงการสร้างธุรกิจแล้วก็ขอคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลกลองฟังก่อนค่ะ แล้วลงมือทำรับรองว่าชีวิตคุณดีแน่นอน และนี่เป็นศาสตร์ตามหนังสือหลายเล่มเลยค่ะที่เขามีเขียนไว้นะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตขอฟรีที่ แอทครูซันไรส์หกเก้าหกเก้า กับ ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลกแล้วเจอกันนะคะ
ขอบคุณครูซันไรที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่